วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนเพิ่งจะตกไปนะคะ ทุกคนบรรยากาศคือสวยมากนะคะ แล้วก็สถานที่กว้างมากเราเดินไม่ครบนะคะ ในครั้งนี้ ครั้งแรกเราคิดว่าจะแวะไปกราบเฉยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยเลย เราอยู่พิษณุโลกแต่เราไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะ ได้แต่นั่งรถผ่านตลอดนะคะ ทุกคนก็ถือโอกาสนะคะ พ่อแม่มาส่งไปที่เพชรบูรณ์เพื่อที่จะกลับยโสเนาะ ก็เลยแวะนะคะ แวะแป๊บเดียวนะคะ คำว่าแป๊บเดียวไม่มีอยู่จริง คือข้างในสวยมากนะคะ เราเข้าไปแค่อาคาร5พระองค์เท่านั้นนะคะ นี่คืออาคารที่เราเข้าไปเนาะ จุดนี้คือสวยจริงๆนะคะ วิวสวยมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครไปอย่าลืมถ่ายรูปมุมนี้นะคะ ใครมีกล้องดีๆคือสวยจริงๆนะคะ อันนี้ชั้นนะคะ ชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่2เนาะ จะเป็นชั้นที่2นะคะ ขึ้นไปด้านบนคือเขาประดับประดาสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน และนี่เราก็ พามาดูมุมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมุมชั้นสูงที่สุดนะคะ ทุกคน ของวัดนะคะ มุมก็หลังฝนตกเนาะ บรรยากาศคือหมอกเมฆสวยมากๆ อาคารนี้เราไม่ได้ไปนะคะ ทุกคน อันนี้คือชั้นบนสุดนะคะ ที่เราได้ขึ้นไปเนาะ ก็จะประดับประดาไปด้วย เขาเรียกเพชรอะไรอะทุกคนที่ราคาแพงๆอะนะ ห้องนี้เขาเรียกห้องแก้วสารพัดนึกนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะมีการเดินวน3รอบนะคะ สวยจริงๆนะทุกคน นี่คือเพชรที่ประดับรอบห้องเลยนะคะ ทุกคน ด้านในก็จะมีการนั่งสมาธินะคะ มีการทำสมาธิเนาะ แล้วก็เดินกันจนครบ3รอบนะคะ ทุกคน มีพระอาจารย์อยู่ด้านบนให้คำแนะนำคือดีมากนะ ที่แรกเราไม่กล้าเข้ามานะ สำหรับใครที่นั่งไม่ได้นะคะ พระอาจารย์อนุญาตให้นั่งเก้าอี้นะคะ เขามีเก้าอี้ให้นั่งด้านบนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย นี่องค์พระพุทธรูปสวยมากๆ ทุกคนสง่างามมากๆนะคะ สำหรับห้องนี้นะ คำว่าไปแป๊บเดียวไม่มีอยู่จริงนะคะ แล้วก็นี่คือจุดไฮไลท์นะคะ จุดสูงสุดด้านบนนะคะ สวย ไม่มีคำอื่นที่จะบรรยายนอกจากคำว่าสวยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไปในช่วงที่แดดจัดๆนี่คืออาจจะร้อนหน่อยนะ แนะนำให้ใส่ ถุงเท้าไปนะคะ ทุกคน และนี่ก็คือพระพุทธรูปที่เราบอกว่าสวยจริงๆทุกคน สวยมากๆนะคะ มีแชนเดอเลียที่ราคาแบบสุดยอด และนี่ก็ลูกแก้วด้านบนนะคะ อย่าลืมมาถ่ายรูปมุมนี้ด้วยนะทุกคนนี่ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรามีเวลาจำกัดนะ เพราะต้องเดินทางต่อไปที่เพชรบูรณ์อีก แล้วก็ คณะที่ไปส่งต้องเดินทางกลับอีกนะคะ ทุกคน ก็ต้องทำเวลากันนิดนึงนะคะ หลายๆอาคารเราก็ไม่ได้เข้าไปนะคะ เราได้ไปแค่อาคารเดียวเนาะ พื้นด้านนอกนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่แดดออกนะคะ จะร้อนนะคะ เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปเนาะ ก็แนะนำว่าใส่ถุงเท้านะคะ ถ้าใครลืมก็ไปซื้อที่ด้านหน้าวัดได้นะคะ เป็นเสื้อต้องเป็นเสื้อที่มีแขนนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็กางเกงต้องขายาวนะคะ หรือว่ากระโปรง แต่ถ้าใครลืมก็สามารถไปซื้อได้ที่หน้าวัดนะคะ ทุกคนไปเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเนาะอย่างที่รู้ๆกันนะคะ แนะนำให้ไปวันธรรมดานะคะ แล้วก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่คือสวยมากๆ ทุกคนจะได้เจอกับหมอกนะคะ กับอากาศที่เย็นนะคะ ตอนเราไปก็จะมีทั้งแดดแล้วก็หมอกแล้วก็ฝนนะ นี่ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ